ฮัลโหลสาวๆทุกคน คุณผู้ชายด้วยก็ได้มั้งโป๊ไม่ได้เป็นผู้ชายโป๊ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าพฤติกรรมของผู้ชายเป็นยังไงนะ ให้ดูข้อศอกก่อน อันนี้คือด้านที่โป๊กำลังทนุถนอมรักษาอยู่นะคะ ตอนนี้เริ่มดีขึ้นนะ นี่เริ่มดีขึ้น เดี๋ยวจะบอกว่า <laughs> ทำไมเกิดอะไรขึ้นนะ อันนี้คือข้างขวานะคะ ข้างขวา ตรงนี้เริ่มจะด้านอีกแล้วโป๊ลืมตัวไม่รู้ไปทำอะไรนะคะ หัวเข่าด้วย แต่ว่าหัวเข่าเนี่ย เดี๋ยวให้ดู ขออนุญาตนะทุกคน นี่นะคะ หัวเข่าป้าโอ๊ต นวลเนียน ไม่มีสีด้านใช่ไหม อันนี้ด้านขวานะคะ อันนี้ด้านซ้ายนะคะ นี่ เวลาทำกิจนะคะ ทำกิจ เราอย่าเอาศอกกับเอาเข่าลงพื้นนะคะโป๊ตอะ ตอนเด็กๆอะทั้งศอกสองข้างเลยนะคะ แล้วก็หัวเข่า ด้าน ทั้งแข็ง ทั้งคล้ำนะคะ ใช้เวลานานมาก นานมาก ทนุถนอม ใช้โลชั่นทานะคะ โลชั่นอะไรก็ได้ หรือน้ำมันก็ได้นะคะ ทา ทุกวัน เช้าเย็น ของโบ๊ททาเช้าเย็น แล้วเวลาทำกิจต่างๆ อย่าเอาข้อศอกกับ หัวเข่าเราอะ ลงพื้นแข็งๆ นุ่มๆเนี่ยก็พอได้อยู่ ถ้าไม่จำเป็นอะอย่าเลยนะคะ จะได้ลดความกร้านและความ หยาบกระด้างนะคะ ใช้เวลานานมากๆในการรักษา ที่โป๊ตเป็นอีกเนี่ยโป๊ตลืมตัว ปกติแล้วเนี่ยจะเป็นตอนแปรงฟันที่อ่างล้างหน้านะคะโป๊ตจะชอบเอาข้อศอกวางอย่างเงี้ย มันก็แข็งไง ลืมตัวบ่อยมากนะคะ นี่แหละ ส่วนหัวเข่าเนี่ย ไม่มีความกร้านใช่ไหม หรืออาจจะเห็นเล็กน้อย โป๊ตอะ พยายามมากๆ คือพยายามไม่ให้ไม่ลืมตัวไง ไม่เอาข้อศอกและหัวเข่าลงพื้นแข็งๆนะคะ มาบอกกันสำหรับสาวๆที่มีปัญหาเรื่องข้อศอกและหัวเข่าด้านและกร้านนะคะ รักษาหายได้ แต่ต้องใช้เวลาทั้งความอดทนของตัวคุณเองด้วย เพราะคุณต้องหมั่นทาโลชั่นนะคะ จะได้เนียนนุ่ม วัสลีนก็ได้นะคะ โลชั่นที่โปใช้อ่ะโปจะไม่เลือกใช้โลชั่นที่เป็นน้ำเหลวๆนะโปจะใช้โลชั่นที่ เป็นครีม แต่ไม่เหนียวมาก เหนียวมากไม่ไหว เพราะว่าเวลาเหนียวมากมันถู ไม่โอเคอ่ะสำหรับป้าโอ๊ตอ่ะ มาบอกกันนะจ๊ะ เท่านี้ จะได้มีข้อศอกและหัวเข่าที่ ไม่หยาบกร้านไม่คล้ำ แล้วก็ เนียนนุ่มนะจ๊ะ สาวๆทุกคนที่รักความสวยความงามสุขภาพนะคะ นี่คือ โลชั่น ไม่โชว์ยี่ห้อเพราะว่าไม่มีสปอนเซอร์นะจ๊ะ <laughs> หลังจากที่ใช้มือนะคะ ทำกิจใดๆก็ตามนะ ทำให้มือเราเนี่ยแห้งกร้าน อย่างโบ๊ทเนี้ย ล้างถ้วยล้างชาม ไถสนาม ขุดดินปลูกต้นไม้ ซักผ้า มีอะไรอีกที่ต้องทำงานบ้าน ล้างห้องน้ำ <laughs> ภารกิจแม่บ้านของโบ๊ทเองนะคะ หลังจากเสร็จแล้วนะคะโบ๊ทก็จะมาใช้โลชั่น โลชั่น นี่ ทามือ มือจะได้ไม่ หยาบกร้าน ไม่แห้งนะคะ โบ๊ทนึกถึง ผู้หญิงทุกๆคนนะ ที่ต้อง จับจอบจับเสียนขุดดินนะโบ๊ทเคยเป็นนะ จะเป็นด้านตรงนี้ใช่ไหม กร้าน แล้วก็เจ็บด้วยนะคะ เพราะโบ๊ทอะ ไม่ได้ทำงานแบบนั้นนะคะ แต่โบ๊ทเคยเป็นไง ใช้โลชั่นช่วยได้นะคะ ใช้เรื่อยๆบ่อยๆ ความด้านความกร้านจะค่อยๆนุ่มแล้วก็หายไปนะคะ คนที่ทำอยู่ประจำประจำอ่ะ คุณอาจจะบอกว่ามันจะหายไปได้ยังไง อาจจะไม่หายก็ได้ เพราะโบ๊ทไม่เคยเป็นอะไรที่มันเยอะๆ ของโบ๊ทอะมันเป็นแล้วมันหายใช้เวลานะคะ ต้อง ทาโลชั่นจะได้ถนอมมือนะคะ แล้วก็นุ่มนิ่มนุ่มนิ่มด้วยนะ ใครที่ ไม่อยากทำเพราะไม่เชื่อ ก็แล้วไป ใครที่อยากมีมือนุ่มนิ่มนะคะ ความด้านหายไปก็ใช้ซะ เริ่มวันนี้ไม่สายจ้ะไม่สาย มือจะได้นุ่มนิ่ม น่าจับ นะจ๊ะ เราคนเดียวนะคะ ทำให้ถูกใจ คนหลายๆคนไม่ได้ เป็นล้าน หลายล้าน หลายแสน เอ๊ะ แสนกับล้าน แสนขึ้นก่อนล้าน เพราะแสนน้อยกว่านะคะ ก็ไม่เป็นไร จะเท่าไหร่ก็ไหร่ ก็ไม่ถูกใจนะคะ ดังนั้นเราเปลี่ยนใจแหละ เราทำให้ถูกใจเราคนเดียวดีกว่า ง่ายดี